วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานนี้นะ คนสงสัยว่าแล้วปฏิบัติอย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเปิดโลก คือเปิดให้สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตนะ กรรมที่เราสร้างไว้ในอดีตนะ ให้ชัดเจนเกิดขึ้น ให้ส่งผลเร็วขึ้น เพื่อเราจะชำระคดีความกัน เพื่อไปนิพพาน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นธรรมะนี้มาเคลียร์ปัญหาให้กับสังคม ให้กับมนุษย์ทั้งหลาย ได้รู้แจ้งเห็นจริง แล้วมุ่งสู่นิพพานที่เดียว นี่คือธรรมะของเรา มุ่งเน้นให้เจริญปัญญา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังด้วยก็ต้องมีนะ ต้องมีศรัทธาจริงๆ ในคำสั่งสอนของพระเจ้า หลักของมันก่อนนะ ดูหลักให้ชัดเจนก่อนนะ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ต้องศึกษาให้เข้าใจ เพราะมันเป็นเฉพาะกิจ ถ้าเราเปิดออกมาแล้วนี่ กรรมหรือว่าความชั่วทั้งหลายที่เราทำไว้ในอดีต ย่อมส่งผลแน่นอน นี่ เพราะฉะนั้นจิตใจเราต้องแข็งแกร่ง เราต้องมอบกายถวายชีวิต นี่เขาว่าต้องมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า ให้เห็นชัดเจน กายนี้ไม่ใช่ของเรา ให้รู้ว่ากายนี้ร่างกายนี้เป็นของพ่อแม่เรา เรามาแต่จิตดวงเดียว จิตแห่งความว่างเปล่าดวงเดียวที่เราครองอยู่ ครองกายของแม่อยู่ อาศัยกายแม่อยู่ ไม่ใช่กายของเรา ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา นี่คือหลักของมันก่อน มองให้ชัดเจนก่อน ทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน เขาเรียกว่ามีธรรมะของมันเองนะ ทีนี้นอกจากเราจะอธิษฐานจิตเพื่อมุ่งตรงต่อนิพพานแล้ว อธิษฐานจิตใช้หนี้กรรมแล้ว เราต้องน้อมบุญ เบิกบุญจากพุทธเจ้า จากคุณงามความดีทั้งหลายในจักรวาลนี้ ลงมาสู่จิตของเรา จิตเราต้องมีกุศลพร้อม ที่จะชดใช้หนี้กรรมหนี้เวร หรือว่าบาปทั้งหลายที่เราเคยทำไว้ในอดีต ที่เคยทำร่วมกันมาก่อน นี่คือหลักนะ ดูให้ดีนะ ถ้าเราไม่มีบุญก็ยากที่จะใช้เขาได้ เนี่ย เราต้องเบิกบุญจากพุทธเจ้าก่อน เบิกบุญจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อน ต้องเชื่อมร้อย น้อมเอาบุญบารมีเหล่านั้น แม้แต่บุญเราที่สร้างสมไว้ในอดีต จะร้อยชาติพันชาติก็แล้วแต่ มาใส่จิตของเราก่อน มันเป็นขุมทรัพย์ เป็นกำลังที่เราจะให้กับจิตวิญญาณทุกดวง หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรทุกดวง ที่จะบังคับชำระหนี้ของเรา นะ แล้วอธิษฐานจิตเสร็จ แล้วเราค่อยกำหนดลมหายใจเข้าออกยาวๆ นี่คือวิธี นะ เข้าออกยาวสุด ออกสุด เข้าสุด ออกสุด เข้าสุด จนกายเราเกิดอาการมึนชาขึ้น มันจะมีอาการมึนชา จิตตอนนี้ต้องว่างเปล่า ต้องว่างเปล่า ไม่คิด ไม่คิดเรื่องอื่น ให้เราอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว อยู่กับหายใจเข้าหายใจออกอย่างเดียว พอเกิดการมึนชา ก็รู้ แค่รู้ว่ามันมึนชา ถ้าเริ่มมึนชา หนักไปทั้งตัว เรารีบ ค่อยๆ ใช้ลมหายใจถี่ขึ้น ถี่ขึ้น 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 จนลมหายใจบางคนก็ขาด มันจะขาด ลมหายใจจะขาดช่วง เราก็เริ่มต้นใหม่ นี่คือวิธีการนะ เริ่มต้นใหม่ ค่อยๆ ยาว ลงอีก ลงอีก แล้วก็เพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีก ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ถ้าใจจะขาดอีกก็เริ่มอีก โชกลมอีก ทำเหมือนที่เรากำลังเติมลมรถยนต์ ที่ใช้กระบอกสูบเติม อัด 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 สูบลมอยู่ ที่เติมลมอ่ะ ที่เติมลมจักรยานอ่ะ กระบอกสูบอ่ะ อัด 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 เนี่ย นะ เนี่ย ถ้ามันจะขาดก็เอาอีกใหม่ จนมันอยู่กับที่มัน คือลมหายใจอยู่ เนี่ย อยู่ในจังหวะเดียว ที่มันที ที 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 ทีนี้นี่ ช่วงนี้ ถ้ามันเกิดอาการปวดเจ็บปวด อย่ากลัว ทุกข์ทรมานอย่ากลัว อะไรเกิดขึ้นกับเราอย่ากลัว เพราะเรามอบกายถวายชีวิตแล้ว เราจะไม่มีอันตรายเด็ดขาด ฟังให้ดีนะ เราจะไม่มีอันตรายเด็ดขาด แต่เราต้องใช้ลมอย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดใช้ลมเด็ดขาด เพราะสภาวะนี้ คือสภาวะที่กรรมกำลังส่งผล ที่เราเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวนี่แหละ ปวดเศียรเวียนเกล้า มืดตามัวอะไรต่างๆ ทรมานเต็มที่นี่ เนี่ย เราดูมันเฉยๆ นี่กระบวนการของกายเวทนาจิตธรรม หรือว่าสติปัฏฐานสี่มันเกิดขึ้น เราเห็นมันอยู่ นี่แหละกระบวนการของสติปัฏฐานสี่ นี่กายเวทนาจิตธรรมอยู่ ดูมัน ดูมันอย่างเดียว แล้วก็ใช้ลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อคลายมัน อย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดเด็ดขาด ถ้าหยุดย่อมนะมีอันตรายแน่นอน เพราะมันจะน็อกได้ เพราะ ในเมื่อเราเปิดทุกอย่างออกแล้วนี่ อย่างหนึ่งก็คือหลักของวิทยาศาสตร์ก็คือเลือดมันไปจะหล่อเลี้ยง ไม่พอ มันจะขาดเลือด สภาวะขาดเลือดได้ เพราะเราเปิดอวัยวะทุกส่วนทำงานเต็มที่ เพื่อปรับความสมดุลในร่างกายของเรา ให้มันได้ทำงานเต็มระบบของมัน เหมือนเรากำลังยกเครื่องยนต์ อัดฉีดเครื่องยนต์ ที่เราผ่าเครื่องออกทั้งหมด ตอนนี้เรากำลังยกเครื่อง กำลังปรับอวัยวะภายในของเราให้มันสมดุล ถ้าตามหลักก็คือปรับธาตุดินน้ำลมไฟ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด หรือว่าปรับอวัยวะของเราพร้อมที่จะต้านทานโรค พร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา นะ เนี่ย แม้แต่กฎเกณฑ์แห่งกรรม แม้แต่กรรมทั้งหลาย อันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเรา เนี่ย เราแยกรูปแยกนาม เห็นไหม กายส่วนกาย จิตส่วนจิต จิตให้เราตั้งเป็นผู้รู้อย่างเดียว สติระลึกรู้อย่างเดียว อะไรเกิดขึ้นรู้อย่างเดียว ส่วนลมหายใจเราก็ฟอกไป นะ กายจะเคลื่อนไหวก็สักแต่ว่ามัน ไม่ใช่เรา อันนี้คือกรรมกำลังบันดาลให้เป็นไป ให้เรารู้ให้เราเห็นตามความเป็นจริงมัน กายไม่ใช่ของเรา มันจะเคลื่อนไหว มันจะเอะอะโวยวาย มันจะพูดอะไรช่างมัน แต่เราอย่าไปทำเอง นี่คือวิชาของเรา อย่าไปกำหนดทำเองเด็ดขาด มันจะออกนอกระบบ เราปล่อยให้ขบวนการของกายทำไป นะ นี่คือหลักนะ จิตของเจ้ากรรมนายเวรหรือจิตอีกดวงเนี่ย มันจะแยกการทำหน้าที่ระหว่างจิตที่ควบคุมร่างกายเรากับจิตผู้รู้ โดยปกติมันก็แยกกันทำอยู่แล้ว ต่างมันทำหน้าที่อยู่แล้ว ระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกมันแยกกันทำงานอยู่แล้ว แต่โดยปัจจุบันคนทั่วไปนั้น เขามองว่าเป็นกูอย่างเดียว เหมือนดวงเดียว ที่จริงไม่ใช่ พลังจิตที่ควบคุมกายก็อีกดวงหนึ่ง มันจะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา เนี่ย ทีนี้พอเรามาตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจเนี่ยแหละ มันเกิดการแยกกันทำหน้าที่เห็นชัดเจน ก็เหมือนกับแยกกันระหว่างกายทำหน้าที่ จิตทำหน้าที่ จิตเป็นผู้รู้ กายเป็นผู้แสดงกรรม แสดงธรรม แสดงกรรม ให้เราเห็นชัดเจน นี่เรามาศึกษาค้นคว้าอยู่ภายในของเรา ดูให้ดีนะ นี่คือลักษณะของเรานะ ให้รู้แจ้งเห็นจริงอยู่ภายในของเรา ให้มันชัดเจนขึ้น อะไรเกิดรู้ รู้ รู้ เรามีแต่ใช้ลมหายใจไปเรื่อยตลอด เพ่งเล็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 งเข้าไปนะ แล้วมันก็จะเข้าสู่สภาวะ หรือเข้าสู่ระบบของโพชฌงค์เจ็ดเอง ถ้ามันทุกข์มากๆเข้านี่ มันเจ็บปวดมากเข้านี่ กายของเรา มันก็จะหาจังหวะ หาการแสดงระบบของมันเอง มันจะเคลื่อนย้ายของมันเอง มันจะแสดงของมันเอง จนได้จังหวะ ได้ท่าทาง ได้ลีลาในการแสดง มันจะเกือกกลิ้ง มันจะเอะอะโวยวาย มันจะร้อง มันจะหัวเราะร้องไห้ มันจะทำอะไรก็แต่ มันจะหาของมันเอง ค้นของมันเอง กรรมใดมีอยู่ มันจะชำระกันเอง เราเคยฆ่ากบฆ่าเขียด หรือเคยทำร้ายเขานี่ มันก็จะมาที่ทำร้ายร่างกายเราเอง ทุบตีตัวเอง อันนี้คือลักษณะที่มันจะแทงแสดงกรรม เนี่ยนะ มันก็จะยกระดับเข้าไปสู่วิริยะสัมโพชฌงค์เองโดยอัตโนมัติ หมายถึงว่าแสดงกรรมนั้น กำลังแสดงกรรมนั้น หรือว่าใช้กรรมนั้น เพื่อชำระคดีความกัน อยู่อย่างนั้น ทีนี้จะอยู่ช้าหรือเร็ว มันก็อยู่ที่กรรมที่เราเคยทำ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ กำหนดไม่ได้ ถ้ากรรมที่มันล้างผลาญเผาผลาญเข่นฆ่ามาก เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม เขาต้องเอาชีวิตเรา ทำให้เราเจ็บปวดมาก เขายังไม่สะใจ มันก็หลายชั่วโมง มองออกไหมล่ะ เพราะกรรมที่เราเคยเข่นฆ่าล้างผลาญเขา ทรมานเขา เผาบ้านเผาเมืองเขา อันนี้คือนักปฏิบัติทั้งหลายก็สัมผัสมาแล้ว พวกเหล่านี้ก็จะใช้เวลานาน นานมาก หลายชั่วโมงก็มีนะ ครึ่งวันก็มี เนี่ย ตรงนี้แหละคือการชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรนะ เพราะมันจะบังคับทำให้เราลืมตาไม่ขึ้น ตัวมันจะหนัก ตัวมันจะชาไปทั้งตัว นี่คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับเรา เราอย่ากลัวเด็ดขาด แล้วอย่าไปบังคับให้มันเลิก หรือออกจากกรรมฐานนั้น ฟังให้เข้าใจไหม ออกไม่ได้ ออกจะหนักทั้งวันเลยทีเนี้ย เพราะมันยังไม่ถึงที่สุดแห่งกรรมนั้น เราต้องใช้กรรมนั้นจนสิ้นสุด มันก็จะเกิดสภาวะปิติเอง เนี่ย ปิติสัมโพชฌงค์เอง เนี่ย ออกจากปิติสัมโพชฌงค์ มันก็จะเข้าสู่ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เอง คือโล่งโปร่งสบาย กายเราสงบเย็นสบาย กายฟูขึ้นมา เบา ตัวเบา จิตเบา สบาย โล่งโปร่ง อันนี้เขาเรียกว่าปัสสัทธิเกิดขึ้น แน่ แล้วมันก็อยู่ในอารมณ์นั้น อยู่ในสภาวะนั้น อย่างนิ่งสงบ เย็นอยู่เช่นนั้น มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา อยู่ในท่าที่มันสงบ นี่ อันนี้ก็เรียกว่า สมาธิสัมโพชฌงค์มันเกิดขึ้น เพราะมันกำลังเสวยสุขที่มันเกิดขึ้นอยู่ มันอิ่ม อิ่มสุขนั้น พอเกิดปัสสัทธิแล้วมันก็อยากจะนั่งอยู่อย่างนั้น นะ พอผ่านจากสมาธิสัมโพชฌงค์ปุ๊บ จิตมันเข้าสภาวะปกติ คือวางเฉย ผ่านสุขมา มันก็เหนือสุขเหนือทุกข์ นี่เขาเรียกว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ถ้าเราจะเปรียบแล้วนี่ ธรรมะนี้ก็เหมือนเราหนีเสือปะจระเข้ ฟังให้ดีนะ นี่คือเปรียบเทียบให้ฟัง หรือเหมือนเรากำลังหนีน้ำป่า แบกข้าวของขึ้น หนีน้ำป่าขึ้นบนภูเขา เพราะเราหนีภัยน้ำท่วม อันเนี้ยลักษณะมันเป็นเช่นนั้น ยังไงมันต้องดิ้นรน มองออกไหมล่ะ เนี่ย จนกว่า เนี่ย เราจะหนีพ้นจากภัยนั้น แล้วไปอยู่บนยอดเขา แล้ววางของลง แล้วเราก็จะอยู่กับความสงบ เช่นเดียวกันกับที่หนีเสือปะจระเข้ก็เหมือนกัน ที่เราเห็นเสือ ได้ยินเสียงเสือ เราก็กลัว แล้วหาทางหนีเอาตัวรอด แน่ พอได้นะ มันก็คือวิ่ง วิ่งสุดชีวิต จนห่างไกลเสือ เห็นหรือยัง พอห่างไกลเสือแล้ว มันก็ดีใจ เกิดปีติขึ้น นี่ แล้วก็โดดลงน้ำไป มันก็ลอยคอ เห็นไหม มันก็เกิดสภาพที่โล่งโปร่งสบาย เพราะมันลงไปในน้ำแล้ว เราก็จะอยู่ในน้ำนั้นอย่างสบาย เพราะมันห่างไกลภัยแล้ว นะ แล้วก็จะอยู่อย่างนั้นเป็นปกติ อยู่อย่างสบาย เหนือสุขเหนือทุกข์ เรียกว่าไม่มีอะไรที่จะกังวลมันแล้ว จิตมันวางเฉย สุขไม่มีทุกข์ไม่มี นะ จนเสียงจระเข้ปื๊บขึ้นมา ทีนี้ก็เป็นเหมือนเดิมอีก ก็พยายามที่จะเกียกกายขึ้นฝั่งอีกใหม่ แบบเดียวกัน นี่คือลักษณะของธรรมะที่เรามี เขาเรียกว่าเห็นทุกข์และดับทุกข์ พอเกิดความสุข แล้วมันก็จะจางคลายจากสุขนั้นไป เป็นอุเบกขา แล้วเริ่มต้นทุกข์ใหม่ นี่คือการชดใช้เวียน นี่กรรมวนเวียนอยู่อย่างนี้ จนกว่าเราจะตรัสรู้ จนจะเราจะรู้แจ้งเห็นจริงในทุกเรื่อง เกิดความเบื่อหน่าย เดี๋ยวยังไงก็ตรัสรู้ตามพุทธเจ้าจนได้ เพราะมันจะแจ้งที่ภายในเราเอง เห็นเอง เราไม่ได้ส่งจิตไปข้างนอก แล้วทุกคนก็มาใช้กรรมเหมือนกันหมดทั้งโลก แล้วกำลังสร้างกรรมใหม่เหมือนกันหมดทั้งโลก ไม่มีใครเลยที่ไม่มีกรรมดีกรรมชั่วมาในอดีต มองออกไหม ทุกคนล้วนแต่มีบาปบุญตามมาในอดีต หรือว่ากฎเกณฑ์แห่งกรรมนั่นแหละ ตามเรามาอดีต เราถึงได้มาเกิดเพื่อชดใช้หนี้กรรมหนี้เวร แล้วเกิดมาเพื่อที่จะสร้างกรรมใหม่ เลือกแดนเกิดใหม่ เลือกที่พึ่งที่อาศัยใหม่ เลือกเผ่าพันธุ์ใหม่ นะ นี่คือเราเองที่เป็นมนุษย์ต้องเลือกแล้ว เราต้องรู้แล้วว่าเราจะไปไหน วิชานี้แหละเป็นหนทางที่ถูกต้อง เพราะพิสูจน์ได้จริง เราจะไปสวรรค์ เราจะไปนิพพาน ก็เริ่มต้นจากเราตอนนี้ ให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าเราจะไปนิพพานต้องสลัดทุกอย่างออกจากจิตของเราใช่ไหม อะไรเกิดขึ้นรู้เข้าใจ เนี่ย เดี๋ยวก็จะรู้แจ้งรู้ชัด ขจัดโลภโกรธหลงออกเอง เพราะถ้าเราปฏิบัติเรื่อยๆ เนี่ย เพราะของเรานี่คืองดอาหารเนื้อสัตว์ ความเมตตามันก็จะเกิดขึ้น จิตเราก็จะเกิดความเมตตาขึ้น เกิดความกรุณาเอื้ออาทรต่อสังคมขึ้น นี่ แล้วเราก็จะเกรงกลัวต่อบาปทั้งหลายทั้งปวง เนี่ย เรายกระดับจิต ในเมื่อบุญเราหนุนขึ้น หนุนขึ้น หนุนขึ้นจนสงบเย็นสบายแล้ว ความไม่ใช่ตัวตนของเรานี่แหละ เราสลัดออก เราไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใด จิตใจอย่างนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่นิพพาน เนี่ย เพราะเราสลัดตัดทิ้ง ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา เราเห็นรู้ชัดว่ากายนี้เป็นของแม่เรา เราควรจะใช้กายนี้สร้างประโยชน์ สร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับมหาชนให้มากขึ้น เนี่ย เพื่ออะไร เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่เรา ที่มอบให้เราได้อาศัย เข้าใจยัง เราก็ใช้กายนี้แหละสร้างประโยชน์ให้มากขึ้น แล้วสลัดไอ้สิ่งที่เราสร้างออกเสีย ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นคนทำ มันก็จะเป็นกุศลเกิดขึ้นกับสังคม สังคมก็จะชื่นชมเราเอง ศรัทธาเราเอง เพราะเราเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่เบิกบาน นี่คือลักษณะที่สังคมจะอยู่รอด จะปลอดภัยจากการเข่นฆ่า จากการเบียดเบียน วิชานี้สุดยอดของธรรมะ ที่จะแก้ปัญหาของสังคมโลกเลย ดูให้ดีนะ แต่ต้องทำจริง เห็นจริง รู้จริง ทำได้แล้ว ค่อยสอน ค่อยบอกต่อ อย่างเช่นเราเป็นหมอแล้ว เราค่อยบอกต่อให้คนป่วย หรือคนทุกข์ ตกทุกข์ได้ยากลำบาก เราทำให้เขาเกิดปัญญา ไม่ใช่เราไปรักษา ไม่ใช่เราไปให้เขา ไม่ใช่เขาอยากได้อะไรก็ขนให้เขา เขาอยากได้เงินก็หาเงินให้เขา ไม่ใช่ เพราะธรรมะของเราไม่ใช่อย่างนั้น ธรรมะของเราทำให้เขาทำเป็น ทำให้เขารู้จริง สอนให้เขาไปปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นกับเขาเอง แล้วก็เขาจะมั่นใจเอง เขาก็จะเกิดปัญญาของเขาเอง นี่คือหลักมัน วิชานี้ทำแบบนี้ ใช้ลมหายใจล้วนๆ แน่ ไม่ต้องไปดูที่อื่น เพราะถึงจะไปเรียนรู้ที่อื่น เราก็ต้องมาทำให้เกิดกับเรา ถึงจะเรียกว่าปัญญาของเรา นั่นแหละ ทุกอย่างที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ ทั้งแสงสว่าง ทั้งปัญญาวิมุตติ ทั้งจักษุ ทั้งฌาน ทั้งญาณต่างๆ นี่ ต้องเกิดขึ้นกับเราทั้งหมด ด้วยวิธีการปฏิบัติเช่นนี้ เพราะเราเปิดรับรู้ แค่รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง รู้และปล่อยวาง เราไม่ได้คิดออกข้างนอก ในเมื่อจิตเราว่างนะ มันก็ไม่ต่างกับมือถือที่เราพร้อมที่จะรับเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ทั้ง YouTube ทั้งอินเทอร์เน็ตต่างๆ เช่นเดียวกัน คลังสมองมันทำหน้าที่เป็นออฟฟิศของพลังจิต กายมันมีหน้าที่ คลังสมองมันมีหน้าที่ที่จะรับข้อมูล เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่าทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลเนี้ย ข้อมูลกฎเกณฑ์แห่งกรรมของสัตว์โลก มันบรรจุไว้แล้วในศูนย์กลางของจักรวาล แล้วก็ในดวงจิตของเราคือสัญญาขันธ์ เมมโมรีในจิตมันมีอยู่แล้ว แค่เราใช้ลมหายใจ มันก็จะเปิดออกให้เรารับรู้ทันที นี่คือวิชาของเรา เราถึงเข้าใจระบบของอินเทอร์เน็ต เข้าใจของทุกอย่าง ของทุกระบบ ของทุกสาย เป็นอย่างดี ถ้าเราทำนะ เข้าใจนะ ยุติเท่านี้นะ สงสัยไหม
พอดีจะสอบถามว่า พอดีคนเขาถามมา